สวัสดีครับผมวันนี้มี ISEKI TS 2810 28 แรงครับ เก่าไทย มาเสนอขาย1คัน นี่ดูรวมๆครับ คันนี้มีผาน1พวงนะครับ มีผาน1พวง พร้อมผาน ยางดีมากครับ ระบบไฮดรอลิกใช้งานได้ทุกอย่างครับ นี่ครับ TS 2810 28 แรง ISEKI อ่ะสตาร์ทเครื่องหน่อยดิ เดี๋ยวต้องเผาหัวหน่อยครับ อ่ะตัดเลย อ่ะเดินหน้าหน่อย โดดครับคันนี้โดดยังโดด เอาวางผานหน่อย ยก ใช้งานได้ครับแต่ดังครับไฟหน้าเปิดไฟหน้าหน่อย เปิดสุด ไฟติดนะครับไฟติดแต่ดัง ดูเครื่องหน่อยดูเครื่องหน่อย เปิดฝาดูเครื่องนี้ ดูเครื่องหน่อย เครื่องไม่มีไอเลยครับ เครื่องดีมาก ดูน้ำดูน้ำ น้ำนิ่งครับน้ำวนดีนะครับ นี่เป็นเครื่องยนต์3สูบนะครับ ISEKI TS 28สนใจมาดูรถได้ที่ หน้าโรงพยาบาลโคกเจริญ อำเภอโคกเจริญครับจังหวัดลพบุรีครับ 0814936871 ครับ ขอบคุณครับ